หน้าขาวใสมากใสจริงๆทุกคนผมชอบมากผมจักสิว่าอย่างผมคอยมากแห้ง ขอตัวให้เบิ้งอีกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนให้เลข อันนี้เป็น อันนี้เป็น ตัว กระปุกทดลองเลยพี่น้องสองร้อยห้าสิบกรัมกระปุกเนี้ย เบื้องนั่น ความความซึมเร็วนะทุกคนดู ดู มันต้องทาครั้งนี้ เนี่ย เนี่ยซึมเร็ว เนี่ยซึมแล้ว เหมาะสำหรับคนที่มีจุดด่างดำบนใบหน้าพวกฝ้าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ฝ้าเลือดนะทุกคนฝ้าแดดฝ้าเลือดผมอันนี้ผมไม่มีใครทดลองอะ ฝ้าเลือดคือผมไม่มีคนทดลองอะไม่มีคนใกล้ตัวไม่มีใครมีฝ้าเลือดผมก็เลย เอาเป็นว่าฝ้าแดดที่เป็นจุดด่างดำ เห็นว่าเป็นดำๆแม่ผม ไม่ใหญ่งามงอนตีเป็นเลขอะไรเมื่อกี้ ฝ้า แปดร้อยเก้าสิบ นะครับแปดร้อยเก้าสิบ ดี สามห้าหนึ่งกับสามห้าเก้าไม่ใหญ่งามงอน เอานะ ไม่มีในเลขผมเลย <laughs> ไม่มีในเลขผมเลย ไม่ใหญ่บัดเจิดซื้อเอาตัว มือมัน กระฝ้านะครับฝ้ากระจุดด่างดำที่ที่มันที่มันดำบนใบหน้าแล้วหน้าใครด้านๆนะทุกคนหน้าด้านคือหน้าแห้ง ใครที่หน้าแห้ง หน้าแห้งแต่ผิวมัน หน้าแห้งแต่ผิวมันเป็นไหมหน้าแห้งแต่ผิวมันดูย้อนแย้งแต่มันมีคนเป็นแบบนั้น นะครับอันนี้ก็ช่วยมันทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้านุ่มขึ้น กระปุกละแปดร้อยเก้าสิบนะครับครีม เอาเอาล่างหรือบนก่อนเอาบนหรือล่างก่อนแคบบนหรือล่างก่อนผมจะให้เป็น ทีละสองเลข จะได้อยู่กับผมนานๆไม่ใช่ว่าให้ปุ๊บแล้วก็ไป เนี่ย คอยนั้นถ้าหนาแล้วแล้วก็มาทาแขน ฝ้าเลือดมันอยู่ในเส้นเลือดอ่ะการรักษาผมว่ามันน่าจะยากนะอันนี้ผมคิดเอา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝ้าแดดเป็นกระเป็นจุดด่างดำอะไรแบบนี้ ผมว่า มันง่ายกว่า นะครับเอาล่างก่อนเนาะอ่าล่างก่อนเหมือนเหมือนรางวัลที่หนึ่งรางวัลเอ่อเหมือนเหมือนกองสลากออกรางวัลก็ยังออกล่างก่อน นะครับ ป้องกันสิวนะครับป้องกันสิว ลดจุดด่างดำ ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วก็รักษา พวก ฝ้า นะครับข้อยยังบ่รู้เลยว่าเขาโฆษณาครีมเขาห้ามเว้าเขาห้ามเว้าอย่างผมเว้าอะไรบ่ได้เอาเป็นว่าใครที่มีจุดดำๆเนี่ย เออ คือผมไม่รู้ว่าทาง ที่เขาการโฆษณาเขาห้ามอ่ะไม่รู้ว่าเขาห้ามพูดอะไรในการโฆษณาขายครีมอ่ะ ผมย่าน ย่านว่า อันนั้นนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่า ทำให้หน้ากระจ่างใส หน้าที่เป็นจุดเป็นจุดก็จะ จุดมันก็จะบางลง นะครับ เอาล่างก่อนนะครับ เลขผมเนี่ยจะมี ล่างเนี่ยจะมีเลขสี่ตัวบนจะมีเลขสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมจะให้แคปทีละสองตัว สนใจครีมค่ะเปิดจองเมื่อไหร่โอ้ยผมอยาก ผมอยากให้จองจังเลย <laughs> ผมก็อยากให้จองนะมันจะได้แบบ ข้อยก็อยากให้จองอยู่ ห้ามพูดหน้าขาวให้พูดว่ากระจ่างใสออร่าอ๋อโอเค เขาห้ามพูดหน้าขาวนะครับให้พูดว่ากระจ่างใสออร่าก็ดูหน้าผมละกัน อืมเมื่อวานนี่มีคนมา เมื่อวานมีคนมาไหว้ปู่แล้วเจอผมตกใจอาจารย์ พี่มาจากสุรินทร์ว่าสั้น มาจากสุรินทร์ อาจารย์พี่มาจากสุรินทร์ พี่มาจากสุรินทร์พาดอาจารย์ทำไมหน้าอาจารย์ใสจังเลยเด้ เมื่อไหร่ครีมอาจารย์จะเสร็จ หน้าอาจารย์คือใสแท้ สะอ่อน เขาห้ามพูดหน้าขาวเนาะ ให้พูดว่าหน้าใสออร่าโอเค อาจารย์ลายมือสวยประสันขอบคุณครับ เหมือนที่ผมบอกจะมีสองตัวล่างสอง เอ้ยล่างสี่ บนสี่ อันนี้เป็นตัวแรกอันนี้เป็นล็อตแรก ก๊อกที่สอง ก็คือล่างออกไปแล้วสองเหลือสองนะครับอันนี้ล่างอีกตัวหนึ่ง ตัวหนังสืออาจารย์สวยบางทีมันก็ไม่สวยนะ แล้วแต่บาท อันนี้เป็นล่างตัวที่สองครับ สองแปดซื้อไม่ได้เลยตรงกับเลขพระเจ้าอยู่หัวอ๋อเออจริงด้วย รู้ไหมสองแปดมาจากไหน มาจากบ้านเลขที่ หลานผมไปรถไปขับรถแล้วไปล้มใส่บ้านที่เขากำลังจะขึ้นบ้านใหม่ บ้านเลขที่ แปดสองห้า บกเกี่ยวกับวันเกิดในหลวงเลยเด้พี่น้อง เนี่ยเขาขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยชอบด้วยชอบสองแปด อ่ะนะตรงใจไหมอันนี้ล่างต่อไปจะเป็นบน ต่อไปจะเป็นบน คุยกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนง่วงก็อดเอา ง่วงก็อดเอา นะครับง่วงก็อดเอา ต่อไปเป็นบน อืม ก็คือว่า มันมักโฟกัสไปทุกทีทั่วแดน มันไม่โฟกัสหน้านะ มันโฟกัสอะไรอยู่ตอนนี้กล้องนะ ไม่คือบอกโฟกัสหน้าข่อย ป๊าด มาข